สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปใน แนวทางของ VIP ลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 5 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 30 31 33 34 35 36 37 39 นะ 60 63 64 67 68อย่าลืม 65เลยเด้อเรา ดูที่สามัคคีวีด้วย 360 460 367 467 จับคู่ก็ 3663 3773 4664 7667 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เลข 4 ตัวนี้หันเอาเด้อ ต่อไปสามัคคีวี 3 กับ 6 5 กับ 8 เราจับ 3 กับ 8 ให้นะ เพราะว่า 6 เราลงไว้ที่ VIP แล้วเนาะ 30 31 32 33 35 36 38 อันนี้เบิ้ลในตัวเด้อนี่ 33 นี่ 80 81 82 85 86 87 89 เนอะ468 683 835 265 นะคะ จับคู่ก็ 3663 3553 8668 5885 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ3 กับ 6 มาเหมือนกันต่างกัน 4 กับ 7 5 กับ 8 นะ ก็ 473 783 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ